เหมือนเวลามันผ่านไปเร็วมากอะค่ะ เวลาเหมือนแบบแค่กระพริบตาเหมือนเมื่อกี้ยังเพิ่งม.1 อยู่เลยจะม.3 แล้วเดี๋ยวก็เลิกสายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียนก็เหนื่อยอะค่ะมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะ เรียนบางครั้งมันก็ต้องมีท้อบ้างทำงานกลุ่มแล้วบางคนอาจจะไม่ทำงานด้วยก็มีบ้างอะค่ะก็ต้องเหนื่อยเป็นพิเศษ พระองค์ท่านเป็นต้นแบบให้หนูเพราะว่าพระองค์ท่านดูแลลูกถึง60กว่าล้านคนนะคะคือแบบ เป็นที่สุดของที่สุดเลยอะค่ะคือแบบ จริงๆอะค่ะ พระองค์เป็นคนที่มีพระปรีชาสามารถสุดๆเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสหนูก็ อยากจะขอบคุณพระองค์อะค่ะที่ ให้พวกหนูได้อยู่เมืองไทยอย่างมีความสุข